จูเน่ล่ะคะ
เอ่อสำหรับเน่ก็เหมือนกันค่ะ เป็นแฟนคลับทั้ง MARNI ทั้ง UNIQLO อยู่แล้ว ก็เหมือนที่ออกแบบเลยคือ เรื่องมาความความ MARNI ก็คือความสดใสลวดลาย pattern ความเป็นเอกลักษณ์ของเขาที่แบบทำให้เรารู้สึกสนุกทำให้เรารู้สึกว่าแบบการใส่เสื้อผ้ามันสนุกขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บวกกับความ UNIQLO ที่เอ่อได้เรื่องความเบาสบาย ความแบบเทคโนโลยีความใส่แล้วแบบดูคล่องตัวอยู่ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วถ้าพูดถึงคอลเลกชันนี้ล่ะคะ Winter Collection ที่ MARNI กับ UNIQLO ร่วมมือได้ผ้าพันคอคุโรชิกิไปแล้วเนี่ย ผ้าผืนหนึ่งนั้น คุณสามารถจะทำเป็นอย่างไรได้บ้างค่ะ
อ๋อค่ะ
พี่ มีมานานแล้วแล้วก็สามารถห่อเป็นของขวัญได้แบบนี้ มันก็จะน่ารักดูมีอะไร
ค่ะ
ยังไงคะ
ก็วันนี้ก็มาร่วมงานเป็นอีเวนต์ของ UNIQLO กับ MARNI นะคะ เป็น Winter Collection ค่ะ ก็เป็นครั้งที่สองที่เขากลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้ก็เหมือนมีโอกาสมาเป็นเขาเรียกว่าไง เป็นคนแบบมาช่วยกับพี่ออกแบบมาช่วยกันแบบ mix and match แล้วก็แบบ go through แบบ collection นี้ด้วยกันค่ะ ก็เหมือนที่แบบใส่อยู่วันนี้ก็จะเป็นแบบเออเป็นเสื้อผ้าแนวที่แบบเหมาะสำหรับ winter หรือใครแบบไปเที่ยวต่างประเทศช่วงนี้ ใครไปเที่ยวต่างจังหวัดช่วงแบบปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบลองไปดูกันได้ค่ะ
เออชอบอะไรชอบอะไรในคอลเลกชันนี้ที่สุด
ชอบอะไรเหรอคะจริงๆหนูชอบลุคลุคของหนูที่สุดจะเป็นลุคที่นางแบบคนนั้นใส่อยู่ค่ะ
เออ
มันจะเป็นเป็นเสื้อเวสที่เป็น
เออ
knit แล้วก็จริงๆ total look มันมีbalaclava ด้วยค่ะคือเป็นแบบเหมือนหมวกแบบ
เออ
เป็นหมวกที่ช่วยกันหนาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วหน้ามันจะโผล่มานิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าน่ารักแล้วก็
เออ เออ
คือมันไม่ค่อยมีที่มันสีสันสดใสแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยบวกกับแบบมันฟังก์ชันได้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาคอลเลกชันมาดูคอลเลกชันนี้ใกล้ๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปไปซื้อเองแน่นอน
อ่า เออเอาฝากคอลเลกชันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะ
ซื้อได้ที่ไหนเมื่อไหร่
ก็สำหรับ คอลเลกชัน UNIQLO and MARNI นะคะเอ่อ Fall Winter Collection สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็จะมีจำหน่ายน่าจะแบบช่วงอาทิตย์หน้า
เก้า
วันที่เก้าวันที่เก้านะคะ วันที่เก้าธันวาคมค่ะ ก็ไปติดตามเยอะๆนะคะ
โอเคอ่ะถามนิดนึงถามเรื่องเจ้านายนิดนึง
ใช่เรื่องเจ้า
ล่าสุด
เออ
เหมือนล่าสุดมีข่าวว่า
นาย
<laughs>
เปิดตัวแฟน
ค่ะ
อันนี้เห็นบ้างหรือยังคะ
ใช่โอเคพอเห็นแล้วค่ะ
เออมีแบบว่าแซวไหมแซวไหม
แซวอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็แน่นอนหนูว่าก็แบบว่าจริง ๆก็เราก็เขาเรียกว่าไงอะเราก็เราก็ดีใจเราก็แซวตามตามปกติทั่วไปอะค่ะใช่
เออ
จริงๆคนนั้น
ค่ะเพราะเขาเราเห็นเขา happy เราก็แบบ
จริงๆจูเน่รู้จักไหมคะคนนี้
happy คะ
จูเน่รู้จักไหม
รู้จักกับเจ้า
แฟน
อ๋อกับแฟนเจ้านายไม่ไม่ไม่ได้รู้จักเป็นงานส่วนตัว
แฟนเขา
เออแต่ว่าแบบก่อนหน้าที่เขาจะแบบคบกันเขามีมาแบบปรึกษาเราไหมนายอ่ะ
<laughs> มาปรึกษาหนูไหมเหรอก็จริงๆเอาจริงหนูก็รู้พร้อมๆพี่ๆทุกคนนะเออก็รู้พร้อมๆกันเนี่ยแหละค่ะ
เออ อ่า
เขาก็ไม่เคยมาปรึกษาเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่หรอกมั้งคือต่อให้แบบเพื่อนสนิทกันก็ตามแบบผู้หญิงผู้ชายบางทีเขาก็แบบมันก็จะมีความที่เขาก็ต้องอาจจะแบบใช้เวลาศึกษาดูใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
แต่ก็มีอะไรก็แบบก็ก็มีอะไรก็ยังยังคุยกันอยู่อยู่อยู่เรื่อยๆเลย
อ่าอะไรคนมีแซวแบบเฮ้ยแบบทรงแบบว่าน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้แซวแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มคิดแล้วว่าจะไปแซวดีไหม
เออ เออ เออแสดงว่าเราไม่ได้ถามอะไรเขาเยอะ
อะไรนะคะ
ไม่ได้ถามอะไรเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถามอะไรเขาเยอะใช่ไม่ไม่ได้ถามเลยคือจริงๆก็เหมือนที่เขาออกมาหนูคิดว่าเขาก็คงใช้เวลาประมาณนึงแล้วก็แบบดู
เออ
timing นี้ที่เขาแบบตัดสินใจออกมาให้ทุกคนได้แบบรู้ว่าแบบเอออะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
คิดว่าอยากให้ให้เขาทางฝั่งเขาออกมาแบบ
พูดเอง
พูดเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่พูดแทนเขาก็จะกระจี้
อ่า อ่า
จริงๆหลายคนก็แบบสงสัยแบบเอ้ยอ้าวพอเขาเปิดตัวมาก็บอกอ้าวสรุปแล้วจูเน่ล่ะทีแรกก็นึกว่าแบบคุยกันอยู่
เป็นเพื่อนกันค่ะเหมือนเหมือนที่พูดมาหลายๆครั้งเลยค่ะก็เอ่อหนูว่าด้วยการที่เราเราทำงานมาด้วยกันหลายๆงานที่มันแบบเป็นภาพคู่จิ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆก็ดีใจแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยที่แบบว่าบางคนอาจจะจิ้นจิ้นเราสองคนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเป็นเพื่อนที่ที่สนิทกันมากๆแล้วก็แล้วก็เอ่อเราก็ยินดีกับเขาใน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 ทางเลือกที่ที่เขาแบบเขา happy อยู่ตอนนี้ใน relationship ของเขาตอนนี้
อันนี้แอบถามว่าเฮ้ยบางคนรู้สึกแบบเอ้ยดับฝันคู่จิ้นนายเน่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออเออยังไงบอกบอกแฟนๆเขายังไงดี
ดับฝันเหรอ อ๋อ <laughs> จะว่าไงเนี่ย
เออ
อืมขอโทษค่ะ
เออ
ขอโทษค่ะก็อืมอย่าจิ้นกันเลยกับกับนายอ่ะหมายถึงว่าแบบมันก็ถ้าจิ้นด้วยงานอ่ะหนูโอเคหมายถึงว่าแปะหัวใจอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะแบบจิ้นไปปั่นวิวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ติดค่ะ
เออ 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 เออแต่เรียกว่าคือถ้าแบบว่าชีวิตจริงนี่คือเป็นเพื่อนเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ก็เขาก็แบบเขาก็เปิดตัวแล้วอ่ะ
เออ
ก็
แล้วเพื่อนสนิทเปิดตัวแล้วจูเน่จะเปิดตัวเมื่อไหร่
ยินดี อะไรนะคะ
เพื่อนสนิทเปิดตัวแล้วถึงข่าวเราเออถึงข่าวเราเมื่อไหร่
จูเน่จะเปิดตัวเมื่อไหร่
เปิดตัวหนูเหรอ
ใช
ใช่
่
เปิดตัวนี่ค่ะวันนี้กับคอลเลคชันใหม่นี่
เปิดตัวคนรู้ใจอะไรคนสนิท
คนรู้ใจ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออุ๊ยหนูยี่สิบสองเองค่ะยังไม่ยังไม่แบบอยากยังไม่อยากคิดถึงเรื่องการแบบ commit อะไรแบบจริงจังว่าแบบเราเราต้องกับใครเมื่อไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากแบบอยากชิลๆอยากดูไปก่อนค่ะ
ก็คืออยากลุยการทำงานเต็มที่
ใช่ทำงานเต็มที่ค่ะยินดีค่ะ
พูดถึงเรื่องงานล่าสุดนี้เห็นว่าบินไปกัมพูชาพบปะแฟนๆด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่ะเล่าบรรยากาศกันหน่อย
เอ่อก็ล่าสุดก็มี โอ เอ็ม จี เราไปเดินสายโปรโมทที่กัมพูชานะคะก็แฟนๆให้การต้อนรับแบบน่ารักมากก็ ไม่คิดว่าจะมีคนแบบติดตามเยอะขนาดนี้ค่ะ จริงๆเราเพิ่งทราบเหมือนกันว่าแบบได้มีโอกาสได้ไปคุยกับแฟนๆจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบเขาชื่นชมผลงานหนังประเทศไทยมากๆเลยอะไรเงี้ยติดตามหลายเรื่องมากตั้งแต่แบบอย่างของ จี ดี เอช ก็จะมี Friend Zone ที่แบบถือว่าทำลาย Box Office ของที่กัมพูชามาแบบตลอดกาลเลยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ทำการ support เราเต็มที่มากๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้ที่กัมพูชาก็เพิ่งฉายไปเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมค่ะ แล้วก็จะมีประเทศอื่นๆ มีสิงคโปร์ก็ฉายไปแล้วเหมือนกัน ก็จะมีประเทศอื่นๆด้วยที่ที่แถบเอเชียที่เรากำลังแบบจะไปฉายเร็วๆนี้ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ
แล้วอย่างนี้มีการเตรียมตัวยังไงบ้างตอนที่แบบว่าเดินสายไปต่างประเทศแบบเนี้ย
เตรียมตัวยังไงเหรอคะเออจริงๆหนูค่อนข้างอุ่นใจ เพราะว่าเราไปกับทีมที่เราสนิทมากๆเนี่ยก็จะมีพี่พุ่มกับพี่พงษ์แล้วก็มีพี่สกายพี่พีทอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนพอเราทำงานด้วยกันไปเรื่อยเราเริ่มแบบเออสนิทกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราแบบไปเดินสายไปไปพูดคุยกับคนอื่น ไปเจอคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มแบบเหมือนเข้าขากันได้ดี เราก็จะไม่ค่อยเกร็งเท่าไหร่
พอไปเดินสายต่างประเทศมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นไหมคะจูเน่
มีอะไรนะคะ
มี
แฟน
แฟน
แฟนคลับ
คลับ
คลับเพิ่มมากขึ้น
เพิ่มมากขึ้นไหม
เข้ามาคือมีที่เราแบบไม่เคยไม่เคยไม่เคยเจอมาก่อนแน่นอนค่ะ ก็คือบางคนหนูคิดว่าเขาอาจจะตามเราทางโซเชียลแต่ว่าเราก็แบบไม่เคยไม่เคยเห็นหน้าเนาะก็แบบมีหลายๆคนที่เขาแบบจริงๆเยอะกว่าที่เราคิดมากๆค่ะ ที่เป็นวัยรุ่นแล้วก็มาเข้าโรงหนังมามาเจอเราในแฟนมีตของที่กัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาตามเราที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบทุกคนก็น่ารักมากๆแบบ treat น่ารักมากๆ
โอเคอ่ะ นอกไปจะถามแล้วอ่ะย้อนกลับมานิดนึงลูก
ค่ะ
ไป
ขอถามเรื่องบิวกิ้นหน่อยค่ะ มีข่าวว่าสนิทสนมกัน
ค่ะ อะไรนะคะ
มีข่าวว่าสนิทสนมกัน
กับบิวกิ้นใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
เออกับบิวกิ้น
มีข่าวสนิทสนมกัน
เออ
ก็จริงๆตั้งแต่ One Year แล้วค่ะ ตั้งแต่ One Year ก็เคยเล่นซีรีส์ One Year ด้วยกันค่ะของ จี ดี เอช ก็เป็นแบบ เป็นตอนสั้นๆนั่นแหละที่ที่ได้รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็บังเอิญหลังจากนั้นก็เพิ่งรู้ว่าแบบเอ้ยเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เพื่อนของเราเป็นเพื่อนกับ
คืออายุเท่ากันเรียนชั้นเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วหนูแบบเคยอยู่มาแต่อะไรเงี้ย
อ่า
เพื่อนมาแต่เราก็แบบเอ้ยกลายเป็นว่าเป็นเพื่อนที่เขารู้จักเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็แบบเป็นคนไม่ได้ห่างไกลมาก
อ่า
แล้วก็เพิ่งวนมาทำงานด้วยกันอีกรอบนึงตอน เอ็ม วี เพลงชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ <laughs> ใช่ค่ะ ก็เป็นเพลงที่แบบเขาก็มาชวนเราเพราะเขาก็รู้สึกว่าเออเขาอยากได้เออนางเอกที่แบบเขาเขารู้สึกว่าเคยทำงานมันมามาด้วยแล้วอะไรเงี้ยเออก็เลยก็เลยชวนเราไปเล่นใช่ค่ะ
อ่า
คนก็ยิ่งจับตาอีกว่า เออสนิทสนมกันมีอะไรหรือเปล่า
จะตา
มีอะไรหรือเปล่า
มีอะไรหรือเปล่าอะ
เออมีอ่ะมันมีอะไรมากกว่าเพื่อนไหมอ่ะจะตรงๆ เออ
ไม่ไม่มีอะไรมากกับเพื่อนทั้งนั้นค่ะ
เออ
เอาจริงหนูดีใจนะเวลาคนหมายถึงว่าเราก็จะมองในมุมว่าถ้าคนจิ้นจากงานที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าเราเล่นได้ดีใช่ไหมที่ทำให้คนเขาอินอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่แค่บิวกิ้นนะพี่สกายพี่พีทก็จะมีแบบหลายคนที่แบบเอ้ยคบกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
ก็พูดตรงนี้แล้วกันว่าเป็นพี่ชายเป็นเพื่อนอะไรเป็นแบบเราแบบ comfortable กับการอยู่กับเพื่อนผู้ชายอยู่แล้วอ่ะมันเลยแบบว่า
อ่า
เออมันไม่แปลกที่เราอาจจะดูสนิทสนมเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นอย่างนี้กับทุกคน
คือเรียกว่าในใน choice ที่ขึ้นมานี่คือเพื่อนหมดเลย
เพื่อนหมดเลย
โอ้โห
เวลาไปทำงานกับใครมันจะถูกจับตาตลอดเลยเราต้องระวังตัวบ้าง
เออ เออ
อะไรนะคะ
ไหมอะ
เวลาไป
ต้องระวังตัวบ้างไหมเวลาแบบไปทำงานกับใครก็โดนจับตาตลอดเลย
จับตาตลอด
เออต่อไปหนูทำงานหนูเดินไปอย่างเงี้ย
เออมันทำให้เราต้องแบบระวังไหมหรือมีสเปซกับเพื่อนผู้ชายไหมหรือว่าจริงๆเฉย
ค่ะ จริงๆ จริงๆด้วยความที่อย่างที่หนูบอกหนูแบบเป็นคนแมนๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ
เมื่อก่อนเราอาจจะไม่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเพราะด้วยความห้าวๆอะไรเงี้ยเราก็เป็นเด็กธรรมดามีเพื่อนผู้ชายมาก่อนอะไรเงี้ยพอแน่นอนว่าเวลาเราเข้ามาสู่โลกแห่งการทำงานแล้วอะ มันก็คือมันก็ยังมีเรื่องของของเพศแล้วแบบความเหมาะสมอยู่แหละที่แบบว่า ก็คอยมีคน รอบข้างที่แบบโชคดีมากที่เขาหวังดีแล้วเขามาเตือนเราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอ๋อโอเคมันเออบางทีมันเดี๋ยวมันดูไม่ดีนะหรือมันดูไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยก็
อ๋อ คือเราอ่ะอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ว่า
ไม่ได้คิดอะไร
ใช่หนูไม่คิดอะไรเลย
คนที่มองเออคนที่มองเข้ามาเขาอาจจะคิดไปเองหรืออะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่แต่ดีใจนะคะที่หลายคนบอกว่าหนูแบบมีเคมีสาธารณะ
อ๋อ เคมีเคมีเออเคมีสาธารณะ
ก็อยากทำงานนะคะชอบทำงานมากค่ะ
เออ เอ อเรียกว่าคือ
ยินดี
status ยังไงคะตอนนี้ status
เวลาชอบทำงานมากค่ะต้องการเงินค่ะ
ก็คือโสดใช่ไหม
โสดไหมโสดไหมโสดไหม
โสดค่ะ
เออจีบได้ไหมถ้ามีคนอยากจีบ
อย่าจีบหนูเลยค่ะหนูขอทำงาน
เออทำไมอะ ทำไมอะ
จีบหนูไปทำงานได้ค่ะ
ทำไมอ่ะแล้วถ้ามีมีคนอยากจีบไม่
มีคนเข้ามาจีบว่าทำงานได้นะ
ไม่ให้เออ
ไม่ไม่รู้ว่าคือชีวิตหนูแบบคือหนูเคยเราเคยมีหมายถึงว่าเอาตรงเราเคยมีความสัมพันธ์มาก่อนเนาะหมายถึงว่า
อ่ะ
เป็นเด็กอะหมายถึงว่ามันก็เคยมีแบบความรักอยู่อะไรเงี้ยเออมีความมีประสบการณ์มาบ้างแล้วเรารู้สึกว่าการที่เราไปมีความสัมพันธ์กับใคร
มีประสบการณ์ความรักเออ
commit กับใครมันเป็นเรื่องวุ่นวายอะโดยเฉพาะเวลาเราตัดสินใจที่เราทำงานในวงการแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า ไม่อย่าเพิ่งไม่อยากรีบ commit อะค่ะอยากแบบ
ลันลาก่อนลันลา
ทำตัวแบบ ใช่ค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณนะคะ
แยก insert เนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะลูกลูกตอนนี้ต้องต้องพี่ออฟพี่ออฟพี่เลย